ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียว อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงต้นสัก ซึ่งเป็นต้นไม้ที่โตเร็ว ลายไม้สวยงามมากทนแล้งนะครับปลูกง่ายทนแล้งแต่ไม่ทนน้ำท่วมไม่ทนน้ำท่วมขัง นะครับฉะนั้นพี่น้องอย่าไปปลูกในพื้นที่ลุ่มนะครับให้ปลูกในพื้นที่โคก แต่อีกจุดหนึ่งที่อยากจะ เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ก็คือ ต้นสักเป็นต้นไม้ที่ไม่ ไม่ชอบร่ม นะครับชอบแสงนะครับ เพราะว่าต้นนี้ผมปลูกแล้วไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับ โดยปลูกแทรกในสวนยางพารา ซึ่ง มันไม่ค่อยมีแสง นะครับแล้วปรากฏว่าห้าปีนะครับมันสูงไม่ ไม่ไม่ท่วมหัวผมเลยนะครับ ก็อยู่อย่างนี้นะครับ อ่าฉะนั้นพี่น้องที่อยากจะปลูกแทรกในสวนยางพารา ถ้ามัน ร่มเงามันคลึ้มทึบเกินไปต้นสัก ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำให้ปลูก อ่าเดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆบ้างนะครับ ผมปลูกเอาไว้อยู่หลายต้นปรากฏว่า ไม่โตเลยครับไม่โตเลยฉะนั้นพี่น้องนะครับต้องระวังจุดนี้นะครับหนึ่ง ไม้สักไม่ชอบน้ำอย่าปลูกในที่รุ่ม สองไม้สักไม่ชอบร่มอย่าปลูกในที่ร่มนะครับ อ่า ไม่ชอบที่ลุ่มไม่ชอบร่ม <laughs> นะครับนี่ครับ ห้าปีแล้วครับผม ห้าปีแล้ว นะครับ น่าจะห้าถึงหกปีด้วยซ้ำไปนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับว่าไม่โตเลยครับพี่น้อง โอ้ปกติแล้วมันโตเร็วมากนะครับไม้สักนี้โตเร็วมากๆนะครับปีหนึ่งก็สูงได้ตั้งหลายเมตรแล้ว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้พี่น้องดูระหว่างต้นสักที่ที่ปลูกในที่ อ่าที่มีแสงแดดจัดอ่านะครับอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ซึ่งปลูกหลังด้วยซ้ำไปนะครับ อ่าต้นนี้ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่เลยครับผม อ่ายิ่งสูงประมาณสักหัวเข่าเองครับพี่น้องไม่โตเลยนะครับเพราะว่า มันร่มเกินไปนะครับไม่มีแสงเข้าเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู ไปดูเพื่อเปรียบเทียบนะครับเพื่อเปรียบเทียบ อ่านี่ครับ อยู่ทางฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่ามันมันมีร่มเกินไป แต่ต้นที่ได้ได้แสงครับเห็นไหมครับนี่ฮะ ต้นนี้นะครับ มาดูต้นนี้ต้นนี้ใหญ่ดี นี่ครับ อันนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับซึ่งปลูกหลังเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหตอนนี้ก็สูงเป็นสิบเมตรเลยครับผม นะครับเห็นไหมครับระหว่าง เห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนว่าต้นสักนี้ชอบชอบชอบแดดไม่ชอบที่ร่ม นะครับอันนี้ปลูกหลังสวนเมื่อครู่นี้นะครับที่ให้พี่น้องได้ดูไป เห็นไหมครับ คนละเรื่องเลยครับผม อ่าคนละเรื่องเลยนะครับ ฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับพี่น้องที่อยากจะปลูกสัก แทรกสวนยางพาราถ้าสวนยางพาราร่มเงายังไม่ชิดกันมีแสงเข้าได้เต็มที่ปลูกได้นะครับปลูกได้ แต่ถ้าสวนยางพาราที่มีร่มชิดกันแล้วใบชิดกันกิ่งก้านชิดกัน ต้นสัก เป็นอีกต้นไม้หนึ่งที่ท่านไม่ควรปลูกแทรกลงไปนะครับควรจะปลูกไม้ยางนาไม้ตะเคียนทอง ไม้กระบากไม้ประดู่อะไรพวกนั้นไปดีกว่านะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผม